เครื่องซักผ้า Toshiba ซักอบผ้า ซัก 11 อบ 7 เจ้าหน้าที่มายกเครื่องเก่าไปให้ด้วย นะคะ นี่ร้านชื่ออะไรคะ
มิเลียนออดิโอครับ
อยู่แถวไหนคะ
อยู่ตรงท่าน้ำบางศรีเมืองครับ
บางสีเมือง
ใช่
อ๋อท่าน้ำนนท์ เดี๋ยวโปรโมทร้านให้หน่อย
ได้ครับ
รุ่นนี้น่าใช้มากค่ะ รีวิวก็ดี เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูกันนะคะ อุ้ย <laughs> จะหล่นอยู่ <laughs> ระวังถลอก อ๋อ เดี๋ยวเขาต้องมีอันนี้ปิดกันหนู
อันนี้แผ่นกันหนูครับ
ไป
บ้านแคบนะคะอันนี้
เฮ้ย
ระวังมืออย่างเดียว เล็กเท่ากัน เดียวได้
มือ
มือ วางก่อน
ได้ไหม บิดเลยป่ะ นะ จะบิดเลยไหม
Japan Quality
เอานะ
Inverter อันนี้เป็นน้ำเข้า อันนี้ขยับ
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไม่ถึง
ไม่ถึง
อ่ะวิธีการใช้ ทำไงคะ ให้น้องอธิบาย
ปกติที่เราใช้กันนะฮะก็จะเป็นผ้า หลากหลายชนิด
อ่า
หรือว่าเป็นผ้าฝ้ายที่เราใช้กันนะครับ
อ่า
ว่าปกติก็จะเป็นซักอย่างเดียว
ซักอบ
ใช่
ที่พี่ใช้อยู่อะค่ะ
แต่ถ้าเราอยากได้อบแห้งนะครับให้เรากดตรงนี้
อืม
นะครับ
อบแบบเร็วอะซักแบบเร็วภายในไม่ถึงชั่วโมงที่เขาโฆษณา
อืม
ทำไงเอ่ย
เดี๋ยวผมดูให้ อบด่วนจะเป็นตัวนี้ นี่ครับ
อ๋อควิก
ใช่ อบด่วน59 นาที
เออ
นะครับซัก12 นาทีอบ
อ๋อซักตั้งตรงนี้แล้วก็
59 ใช่
กด
พอเราเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บก็มากดเริ่มได้เลย
เพย์ อืม ถ้าเราเปลี่ยนโปรแกรมเปลี่ยนใจก็ไม่ได้
<laughs> ถ้าเอาง่ายว่าพอเราเลือกโปรแกรมไปแล้วเรากดเริ่มไปแล้วมันจะไม่สามารถเปลี่ยนโปรแกรมอะไรได้อีกแล้ว
อ๋อ
นอกจากเราจะกดหยุดนะครับแล้วก็ ปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่
อ๋อมันจำไหมมันก็ไม่จำ
มันจะไม่จำครับจะไม่จำ
อ๋ออันนี้คือซักด่วนใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือโปรแกรมซักด่วน มีซัก12 นาทีนะครับแล้วก็เป็นอบแห้งครับ59 นาที
อืม นาฬิกานี้ต้องตั้งไหมไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
อันนี้มันเป็นเวลาครับ
อ๋อ
เวลาซัก12 นาที
ตั้งเวลาได้ไหมคะตั้งเวลาซักได้
ตัวนี้ไม่มี
ไม่มีอ๋อไม่มี
ใช่ครับไม่
ถ้าซักเฉยๆไม่อบ
ลองบอกให้ครับ ตอนนี้ต้องรอแป๊บหนึ่งให้กุญแจตรงนี้มันหายไปครับแล้วเราค่อย
ค่อยปิด
เปิดฝาได้ครับแล้วก็ค่อยปิดเครื่อง
อ๋อ
จะใช้เวลานานแบบนิดนึง
หมายถึงว่าเราเลิกทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเราหยุดกลางคันนะครับ
อ๋อเราก็ทำยังไงนะ
เรากดหยุดนะครับตัวนี้แล้วก็รอจนไฟตรงนี้หายไป
อ่า อ๋อ
แล้วเราค่อยกดปิดเครื่องแล้วก็ค่อยเปิดเครื่องใหม่
อ๋อ มันก็ยังนานอยู่
ใช่มันจะนานแป๊บนานหน่อยครับเพราะว่าตัวนี้กว่าจะปลดล็อกอ่ะนานอยู่
มันป้องกันนะ safety อืมอืม
ใช่ครับ นะครับ กดเข้าไปมันก็จะเด้งออกมา วิธีการถอดนะครับ ก็เอาสายนี้ออกมาก่อน บิดน้ำ
อ๋ออันนี้คล้ายๆคล้ายๆอันเก่าเอออันนี้แล้วก็ค่อยบิดออก
บิดให้น้ำมันออกก่อน ใช่ครับ ใช่แล้วค่อยบิดออกเพราะถ้าเราบิดออกมาเลยเนี่ยน้ำมันจะทะลักออกมา
อ๋อเออเออ
ตอนนี้ยังบิดออกไม่ได้เพราะมันมีน้ำอยู่
เออเออปิดได้แล้ว
ใช้เหมือนกับตัวนั้นนะครับ
จ้า
คล้ายๆกัน
ช่างมันเถอะอันนี้ไม่เป็นไร พอหยุดแล้วเราค่อยปิดสวิตช์เหรอคะ
ใช่ครับ
นี้มีโปรแกรมล้างถังอันนี้ เสร็จแล้ว